สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านการศาสนา จัดสัมมนาอานิสงส์ของการสวดมนต์ หวังให้คนไทยยึดมั่นในศีลธรรม คุณธรรม และมีจิตสำนึก นายบวรศักดิ์อุวรรณโน รองประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติ บรรยายในหัวข้ออานิสงส์ของการสวดมนต์ว่า ปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระแสโลกาภิวัตน์ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชน ห่างเหินจากศาสนา มีทัศนคติที่ผิดเกี่ยวกับศาสนา ขาดความรู้ความเข้าใจ ทำให้เกิดภาวะวิกฤต มีจิตสำนึกและค่านิยมที่ไม่ถูกต้อง บวกกับภาวะบ้านเมืองขอเรียกร้องให้ประชาชนทุกคน ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ หันมาตั้งสติ และใช้การสวดมนต์มาปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเอง มีสติ รู้จักรับผิดชอบชั่วดี ไม่กระทำผิดศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาสังคม และการพัฒนาประเทศชาติ สามารถนำหลักธรรมของศาสนาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้นายบวรศักดิ์ได้นำหนังสือบทสวดพระปริตรเพื่อชีวิตที่เป็นมงคล มาเป็นแนวทางให้กับเยาวชน รวมทั้งผู้เข้าร่วมสัมมนาได้นำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนามาปรับใช้ และเพื่อให้นำมาเป็นหลักในการทำความเข้าใจตนเอง เพื่อทำให้เกิดมงคลในชีวิตค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันบ้างนะคะ เกิดเหตุฟอเรสต์ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพังพร รุมกัดใบหน้าของทารกจนเสียโฉมในสหรัฐ ทางการรัฐเพนซิลเวเนียแจ้งว่าเกิดเหตุฟอเรสต์ซึ่งเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับพังพรสามตัว รุมกัดใบหน้าของทารกหญิงอายุเพียงหนึ่งเดือนจนเสียโฉม และทารกต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉิน เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บสาหัสในโรงพยาบาล ตำรวจระบุว่าฟอเรสต์สามตัวเป็นสัตว์เลี้ยงแต่หลุดออกมาจากกรงและกรูกันเข้ามากัดทารก ซึ่งพ่อแม่ปล่อยให้นั่งอยู่ในเก้าอี้เด็กมีเข็มขัดรัดนอกบ้าน ซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองฟิลาเดลเฟียส่วนพ่อขึ้นไปงีบหลับบนชั้นบนของบ้าน และแม่ก็กำลังอยู่ในห้องน้ำ กระทั่งได้ยินเสียงของทารกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จึงลงมาดูและก็พบว่าลูกถูกแทะจมูก ริมฝีปาก และแก้มจนหายไปหมด สมาคมผู้เลี้ยงฟอเรสต์แห่งอเมริการะบุนะคะว่า ฟอเรสต์เป็นสัตว์ที่อนุญาตให้นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในรัฐส่วนใหญ่ของสหรัฐ ด้านอัยการกำลังพิจารณาฟ้องร้องดำเนินคดีอาญากับพ่อแม่ของเด็กในข้อหาปล่อยปละละเลยต่อไปค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่ ห้า รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม ข้อที่ หก มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน